สวัสดีครับ จะมาลองดูการ query กันนะครับว่า มันมันรวดเร็วไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอไอระบบ PFLOG ที่ทำไว้นะครับ มันเป็นการเก็บ log ของ MikroTik นะครับ ซึ่ง โดยทั่วไปมักจะใช้ syslog กันนะครับ แต่อันนี้เราเราไม่ใช่ เราใช้วิธีการเข้าไปดึงครับ ดึง ดึงจากตัว MikroTik ตรงๆเลย แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็จัดเก็บ นะฮะ โอเคครับ ลองลองลองมาดูวิธีการค้นหากันนะครับ อันนี้อย่างอย่างอย่างไซส์นี้ครับ จะณวันนี้ฮะ ขนาดของมันอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าเมกนะครับ ก็คือ มันมันเก็บไว้เป็นวันๆครับผม เราเราเราดูเป็นวันๆได้ฮะ นี่ครับ แต่ละวัน วันเมษาสิบสองเมษาอะไรเงี้ยฮะ นะดูตามตามชื่อ เดี๋ยวลองมาค้นหาดูนะครับ สมมติว่าเราจะค้นหา อันนี้มันบอกเฉพาะวันนี้นะครับ จะค้นหาเฉพาะ Facebook แล้วก็ที่ใช้ที่ออนไลน์อยู่ด้วย เอาเฉพาะวันนี้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เลือกวันนี้แล้วก็ค้นหา ระบบก็จะหมุนนิดนึงนะครับผม แล้วก็จะ รอเวลานะครับ มันจะฟ้องไว้ด้วยครับว่าขณะนี้สตาร์ทเมื่อเวลาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกด เอฟ ห้า เรื่อยๆครับ เพราะว่ามันมันไม่เหมือน Elasticsearch ฮะ เพราะว่าพอดี เขียนขึ้นมาง่ายๆ เขียน พี เอช พี แล้วเข้าไปดึงข้อมูลอะไรเงี้ยฮะ นี่ครับสักเสร็จแล้ว นะครับ ใช้เวลาแค่ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีครับ เพราะอันนี้มัน ยี่สิบเอ็ดสี่แปด อันนี้ ยี่สิบสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้คือ สี่ร้อย เมก หาเฉพาะคนที่ใช้ Facebook นะครับ ในหน้าฉากนี้ก็จะมี จะฟ้องครับว่า user ไหนเข้าใช้บ้าง วันนี้นะครับ วันนี้เฉพาะวันนี้ ดูรายละเอียดก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะฟ้องเลยครับว่า user ไหนเข้าไปบ้างนะครับ นะฮะเฉพาะ Facebook นะครับ มีกี่หน้า อันนี้จะบอกว่ามีประมาณ สามหมื่น กว่าบรรทัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองหาเฉพาะ user นี้ก็ได้ครับ แต่เราจะหาแบบหลายวันเลยนะครับ หลายๆวันนะครับ เอาสโคปตั้งแต่วันที่ วันที่แปดแล้วกันนะครับ ถึงวันนี้ เวลาคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับที่หา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า user คนนี้ครับ เล่นเปิดเฉพาะโดเมนด้วยก็ได้ฮะ จะได้ไม่เอาเอากองเยอะๆหน่อย เริ่มค้นหา สิ่งที่คิดก็คือว่ามันน่าจะใช้เวลานานใช่ไหมครับ หาขนาดนี้นะครับ แต่ว่า เราเราใช้ตัว ไอตัวค้นหาแบบ ใช้ใช้คือคือมันเป็น text file ฮะ เราก็เลยต้องใช้ ไอตัวค้นหาที่เป็น หาหาข้อมูลใน text file นะฮะ เราจะใช้ R I P G R E P ก็คือ lingrep นะฮะ lingrep นะฮะ ลองมาดูกันตัวนี้ ตัวนี้นะครับมาใช้งาน นะครับ มันจะค้นหาได้เร็วมากๆนะฮะ เป็น fast เลยครับ fast search เมื่อเขาเอาไปเทียบกับ ตัวอื่นๆแล้วฮะ ตัวนี้จะไวมากๆ เอ๊ะตารางเทียบอยู่ไหนอ่ะช่างมันก่อนฮะ ไปดูกันครับ ลอง เอฟ ห้า ดู ผลปรากฏว่า ยังไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่ามันมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่เราระบุก็คือวันที่แปดเห็นไหมฮะ เราระบุคือวันที่แปดนี่ ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆฮะ สุดท้ายตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสามนะครับ อ่ะเดี๋ยวกด refresh ที คือมันจะค่อยๆสร้างกราฟขึ้นมาเป็นวันๆฮะ ยังสิบสามอยู่นะครับ ไม่ใช่ยี่สิบสาม สิบสาม รอนิดนึง สิบสี่แล้วครับ คือระบบมันจะทำงานแบบเบื้องเบื้องหลังนะครับ ไม่ ไม่ได้เอามาโชว์ตลอดเวลานะฮะ แต่เมื่อเมื่อเมื่อเสร็จเป็นวันๆปุ๊บ มันก็จะจัดการสร้างกราฟไว้ให้ นะฮะ สิบห้าแล้ว ยิ่งยิ่งยิ่งหลายวันยิ่งรวมกันเยอะฮะ สิบหกแล้วฮะ เห็นไหมฮะมันมันจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ สักขึ้นขึ้นคำว่า success เลยนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณตั้งแต่ สิบ ยี่สิบสาม สามสิบเก้า นะครับ ถึง สิบ ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบ ประมาณ อ่ะสี่นาทีแล้วกันนะครับ สี่นาที ซึ่ง สี่นาทีนะครับ เก็บได้ค้นหาได้ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ก็ก็ได้หลายวันอยู่นะฮะ นะครับ เขาจะจะรู้ทั้งหมดเลยว่า user คนนี้ฮะวิ่งอะไรบ้างนะครับ นะฮะ user คนนี้วิ่งอะไรบ้างนะครับ ใช้โปรโตคอลอะไรบ้างนะครับ ไปดูรายละเอียดข้างในก็คลิกปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็จะฟ้องทันทีนะครับว่า record ของ user คนนั้นนะมีประมาณ หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน record นะครับ ตรงนี้ก็จะฟ้องเลยครับว่าวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างที่ที่เจอ user คนนั้นนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นหน้าหน้านะครับ หน้าละ สองพัน บรรทัดนะครับ มีประมาณ สามร้อย กว่าหน้านะครับ จะฟ้องหมดเลยนะครับ วิ่งไปที่ไหนยังไง มี ไอ พี อะไร อ่าโอเค ขอบคุณมากครับที่ที่ที่มารับชมครับผม ครับ สวัสดีครับ